ตัวคนบ้านใดล่ะตัวคนบ้านใด
คนกลางดิ
ฮะ ฮะ
คนบ้านกลางนี่
<laughs> โอ้กูมักน้องคนนี้วะตัวซื้อยัง
ไปดูหน้าโปรไฟล์ดิชื่ออย่าง
โอ๊ยมึงก็ตอบมาเลยไปยังไงดิ
น่ารักดิอ้วนแบบนี้น่ารัก
บ่ได้อ้วนโอ้ย
มันชุบอยู่หน้าผม
โอ้เสียงผู้เบาเนี่ยคือรอที่สุด <laughs>
เสียงหล่อแต่หน้าตาอันนี้ก็ไม่เอาเสียงหล่อแต่หน้าตาอันนี้ก็ไม่เอา
โอ้ยมึงรอแค่ไหนซ้ำใดมึงไปบอกเขาดิเหรอ
แบบใดเนาะวันนี้
ครับ
พี่แบงตัวไพ่ตัวมันเด้อแบงเด้อกูเกี้ยวเด้อ
แบบใดเนาะ
พี่เบิ้มตีนี่น่ารักดิ
ฮะ
อีหยังวะ
แล้วก็เงียบ
ว่าน่ารักดิ
อียังน่ารักแบงมึงแปลกูฟังดูกูฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อว่าน่ารักดีพี่เบิ้มน่ารักดี
อ๋อพี่เบิ้มน่ารักเหรอจะบอกว่าพี่น่ารักเหรอ
มานี่บ่
แมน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 
ตัวคนบ้านใดล่ะตัวคนบ้านใด
คนกลางดิ
ฮะ ฮะ
คนบ้านกลางนี่
จังหวัดหยัง
จังหวัดสมุทรปราการดิ
เออสมมติปากกาเนี่ยคือบอกอีสานได้
เอ้า พ่อกูคนอีสาน
โอ้พ่อเป็นคนอีสานแม่เป็นคนใส
แม่คนกลาง
โอ้กูมักน้องคนนี้วะตัวซื้อยัง
ไปดูหน้าโปรไฟล์ดิชื่ออย่าง
โอ๊ยมึงก็ตอบมาเลยไปยังไงดิ เอิญว่าไหนเหรอบักหมี <laughs> ตัวซื้อหมีบ่
ชื่อหักเด้
หัก
ชื่อรักชื่อรักถูกไหม
รักรักโอ้รัก
แม่โอ้ยนะ
แมน เล่าคักเล่าแดดเอาสู่แมน
ส่งบัตรเปลี่ยนชื่อให้หน่อยดิซื้อเติมเอาดิ
โอ้เบิ่งมันขอดูซื้อบัตรเติมให้เงินให้หน่อยเด้ มึงสิตีกูตีดิ
หยอกหยอกหยอก หยอกหยอก หยอก
น้องจะต่อยพี่ไหมเนี่ย
ไม่ต่อยไม่ต่อยไม่กัดคนไม่กัดคน
ฉีดยาเราไป
สู้สมรภูมิเอาตัว
น่ารักดิอ้วนแบบนี้น่ารัก
บ่ได้อ้วน แก้มไร
บ่อ้วนบ่
แก้มไร
บ่อ้วนบ่อ้วนบ่อ้วนก็บ่อ้วนดิบ่อ้วนก็บ่อ้วน
แก้มไร น้องเขาติดคำว่าเดเดเด
โอ้ยกระตุกแทวะเฮ้ย
มาเด้อแต่
พี่ข้าว พี่ข้าวมาปืน
สี่ตัวเด้อ
เดี๋ยวนะ
พี่ข้าวปืน
ทำไมไม่ล้มอ่ะเฮ้ย
ฮะ
ล้มแล้ว
เด้อครับมีอีกเด้อหลายตัวเด้อนี่ตัวนี้ไม่ตาย
พี่โต๊ด
นั่นนั่นนั่นน้องน้องยิงยิงยิงข้างหลังน้องข้างหลังเห็นหรือเปล่า
โอ้ เขาเรียกใครวะน้อง <laughs> ผมอยู่ตั้งนี่พี่อยู่นู่นนะ
อยู่ไหนวะ
อ๋อนี่พี่ยิงมันล้มแล้วตัวเนี้ย
ขึ้นเรียนหลายๆคือยิงไปไหนเบิด
อ้าวมันหายไปสองว่ะ
อีหยัง ใคร
แบกมึงดึงสติน้องคนนั้นดู
เมื่อกี้มันน่าจะกระโดดลงหลัง
<laughs> บ่ไหวแล้วเด้ <laughs> น้องเขาบ่ได้บวกกับไผได้เขาบอกอยู่ตารางอยู่ผู้เดียว
แมนแล้วสิตายบ่ฮู้เด้
บ้านตายใจเย็น
รับเพื่อนได้ปะ
บัว
ทำไม
บ่อยากรับมีปัญหาบ่
มีปัญหาบ่มีปัญหาดอก
มีปัญหาบ่มีบ่ปัญหาน่ะ
มันชุบอยู่หน้าผมครับพี่มันชุบอยู่หน้าผม
บ่มีดอก
ช่วยหน้าผมมองได้ไง
โอ้เสียงผู้เบาเนี่ยคือรอที่สุด <laughs> มันชุบอยู่ตรงไหนหรอ
จีบเลย
ดาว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 
จีบเลย
<laughs> ผู้เบาเนี่ยคือเสียงรอแต่ว่า
เสียงผู้บ่าวหล่อที่จีบเลย
เออผู้เบาแล้วรอไหม
เสียงหล่อแต่หน้าตาอันนี้ก็ไม่เอาเสียงหล่อแต่หน้าตาอันนี้ก็ไม่เอา
โอ้ยมึงรอแค่ไหนซ้ำไหนมึงไปบอกเขาเดี๋ยวฮะ
แบบใดเนาะวันนี้
<laughs> มึงเกี่ยวเด้อ
ล้อเล่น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 
ไปว่าเขาทำไมเนี่ย
โอ้ยเนาะ ครับ
อีแบงตัวไพ่ตัวมันเด้อแบงเด้อกูบ่เกี่ยวเด้อ
แบบใดเนาะผมบ่เกี่ยวเลยผมเกี่ยว
มึงถึงเบอร์หนึ่งตีเขียวกูมาซอยเด้อ
ดูขำดี ตายตายขำตาย
มึงไม่สิทธิ์ยังไปบอกให้เขานั่นประคำ
ขำตายได้ดิ
เสียงหล่อหน้าตาอันนี้ก็ไม่เอามาสัก
เอ้ยมีคนนั่นน่ะ
สวยสวยสวย
โอเคช่วยกัน ยิงบ่ได้ลาดเด้ช่วย
<laughs> มันหลอนตัวเว้ย
สิขำจากสันวะ ใครจะเอากระเป๋าสามไหมกระเป๋าสามเดี๋ยวไปแลกให้มีเหรียญอยู่18เหรียญเนี่ยเก็บมาทำหยังบ่
เสียงหล่อหน้านี่ก็ว่า
สิขำ
เสียงหล่อหน้าตาอันนี้ก็บอกเอาเด้อเพราะว่า
ก็ต้องหา
อุ้ยมีอีกมีอีกมีอีก
โอ้ยดอกสีทราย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 บนสลิงโอ้ย
ใจเย็นๆกำลังไปใจเย็นๆ
ผมอยู่ไสวะ
ปืนหลังปืนหลังเทเนี่ยปืนหลังบ่ได้ซ้ำศพปืนหลัง
มันจมอยู่ผู้เดียว <laughs> ท่านมีผู้ใดบอกยังอยู่อยู่ไสมันอยู่ไสมันอยู่ไสมันอยู่ไส
เอาแล้วบุยิงผมไปใส่
มันตายแล้ว
อ้าวมันตายหมดแล้วเหรอใช่เหรอมันล้มบ่มันล้มบ่
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะพี่
<coughs> มันล้มอยู่ใช่ไหม
เหมือนบุบนบ้านตัวหนึ่งนั่นน่ะ
บ่เคยหยังเลย
หลังใดหลังใด
ไปไหนวะ
หลังใดบ่ฮู้
ถามผู้เขาหูไหม <laughs> ตัวผู้หูตัวบ่ต้องตอบก็ได้
ไม่มีคน ไปไปไป ไปยิงกันไปยิงโอ้เจอถังชุบชีวิต
เอ
<laughs> อันเดอัน
อยู่ข้างบนพี่
อผู้ใด
เดอันเดอัน
อยู่ข้างบน
อีกบัดนี้
เดอันเด
โอ้ยตกใจ
ตายบ่ตายบ่
บ่ได้ครับแดนต่อ
โอ
เจ็บหนักเจ็บหนั
ได้อยุ่น
้ยมันก็มัน
กพี่เจ็บหนัก
โคตรจะเจ็บ
คือถึกแค่
ที่ตายยากวะ
มันบาปบางทีมันเลยตายยากมันบาป
ทำบุญไว้เยอะที่นั่น ให้เขาชื่ออาอาทีโอ้
อือฮึฮึฮึ
แตกเป็นไดเป็นไดเป็นได
โอ้สีตายบ่วะ
แบ่ง
ไป
มึงมาบ่ถาน้องเห็นบ่มันจม <laughs> กูเมื่อยแหมกูเจ็บท้องแล้วนี่โอ้
ผมบิน ผมบินผมบิน
รออะไร
ยสู น้องเขาจมอย่างสูโอ้ยโอ้ยอยู่แหม <laughs> โอ้ยพี่ไม่ไหวแล้วพี่ขำจนพี่ปวดลิ้นปี่อะฮัลโหลเสียงหล่อแต่หน้าตาอันนี้ก็ไม่เอาไปซะนะ <laughs> โอ้ยเว้ย <laughs> พี่เจี๊ยบลิ้นปีแม่พี่ขำค่ะ
กินน้ำจี
นั่นกินน้ำตีสันโอเคโอเคลูกพี่โอเคครับ แบงค์มึงกลับมารับกูก่อนมีคนหน้าสลิง
เอ๊ะ
ผมบอกว่าเต็มที่เลยพี่
แบงค์
ผมกับโหนมากันนะ ตามพี่
แบงค์ซอยกูแน่แบงค์
ที่เลยพี่สามสี่ตัวเลยอ่ะ
แบงค์ช่วยเราแบงค์กูตายแบงค์กูตายแบงค์แบงค์
บ่ตายบ่ตายไหวไหวไหว
บ่ตายตายอีก
แบงค์ แบงค์สองตัว บักแบงค์โอ้ยโหนสลิงมานั่งกอจอกระแจอยู่แหม
ซุบเดี๋ยวซุบเดี๋ยวชุบไปเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ซุบซุบซุบแล้วเบอร์สี่
ไปไป
ไปซุบที่ร้านไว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 
แมท
<laughs> พี่กลางบอกว่าปกติเองไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนใช่ไหมพูดเองเออเองเอาอย่าบอก
ใส่ เจอแล้วเจอมาแล้ว
อารมณ์คือจังข่อยเวลาคนอื่นก็คนเบิ่งคนเบิ่งบ่บอกน้ำข่อยไหมประมาณนั้นล่ะ
โอ้ว้าวไอวอลเต็มเลยนี่
บ่แม่นแล้วบ่เน้นเว้าว่าฟังคนพร้อมเลย
เก็บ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  เก็บเลยเก็บบอกผู้เดียวพร้อมได้บ่สนใจไผพร้อม
บ่เดียวบ่ ไปไปเก็บครบแต่ความ
ใจบ่มีไผช่วยเลย
บินมาบินมาแล้วเร็ว
อุ้ยมีคนมีคน
อุ้ย
เอามีคนอีแบงค์มีคนเก็บศพอยู่ตรงเนินแบงค์
เอาชิบหายแล้ว
โอ้โห EWM เกือบตาย
เบอร์สี่ไหวไหมเบอร์สี่ชุบเพื่อนได้เอาเรียบร้อยเบอร์สี่กูไปสวรรค์แล้วโอ้ชุบแล้วชุบแล้วมาเกิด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 
ชุบไวแท้วะ
เอา
แล้วโซฟกูจะไปเก็บไหนวะ
หลาด
แล้วสิเล่นแล้วผมสิเล่นปืนอะไรดิ
นี่เด้บ้านน่ะแม่สวมมืออื่นบ่อยากเลยค่ะแต่บอกอยู่ฝ่าโดดออกมาทำไม
พาดมาบ่เล่นพาดมา
มันบ่ฟัง
ลูกขำนี่เจ๊
น้องเขาบ่ฟังเข้าแหม
ฟังเลย
เว้าอยู่ผู้เดียวเว้ย
ได้บอก สงสัย
เว้าหลายบ่ปานใดได้แบบบ่ฟังไผเลยน่ะเว้าผู้เดียวไปเลย
บ่ฟังเลย
วางแขนให้หน่อย
ไปใส่แล้ว
วางแขน
รับผมเลยรับผมเลยรับผมเลย
พี่เบอร์อะไรอะจ๊ะ นั่นไง
น็อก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 
โอ้ยมันยิงกูได้ไง ไม่เข้าใจกูดิฟเลย
น้องพูดเพราะๆหน่อยดิน้อง
มันอยู่
พูดไม่เพราะเลย
โทษที
เอ้ยเอ้ยแบงค์แบงค์แบงค์ฝั่งนู้นมี
โทษที
ข้างล่างกับสิมีตัวขึ้นมาเด้210
ดูพี่เบิ้มพี่เบิ้มเก่งมาก ติดตามอยู่
พี่ไม่มีปืนพี่ไม่มีปืนจานแบงค์ ปืนจานแบงค์ ปืนจานแบงค์ สองตัวแบงค์ยิงฟรีสวยแบงค์สวย
บ่ดาวอีกแม่งเด้อ
งั้นบอกรักลุง
ดีป้อม
เออ
ตุ้ยหน่อยครับ
บักได้ยิง อยู่ใส่โอ้ยจะอยู่ใส่มันโอ้ยนี่ไงแบงค์ตัวเดียวตัวสุดท้ายโคโนโคโนโอ้ยบอแมนแล้วโอ้มันมาแต่สายสู
คือหลายเด้ ตัวเดียวเด้มันยิงผมบักหลายดีบ่เด้